สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมาตักแมงกะพรุนครับ ยอกครับยอกยอกวันนี้เราก็จะมาตกปลากันนะครับ ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับ วงการตกปลานะครับไม่ได้ถ่ายลงช่องเลยนะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสออกมาตกปลานะครับพอคลิปนี้ไม่ได้ก็ลงครับ ได้ก็ลงครับคลิปนี้อ่าผมไม่ได้ลงมานานมากครับ นี่ครับนู่นครับรออยู่หนึ่งตัวครับ <laughs> นี่ครับ รออยู่หนึ่งตัวละ พอไม่ได้ตักปุ๊บนี่ออกมาเต็มเลยครับแมงกะพรุน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเรา เรามาเทส กันก่อนนะครับกับไม้ทุนครับ ไม่เราเห็นกันไหมนะครับ เรือตักปน เต็มเลยครับ นู่นครับดำๆครับ เรือตักปนทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็มาตกปลาก่อนครับ ไม่ได้ตกนานครับ ไม่ได้ลงช่องด้วย เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึงนะครับโอเค มาเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับกับไมโครจิกเจ็ดกรัมนะครับ ไม่กัดเลยครับ ไม่กัดเลยครับผมไม่กัดเลย ย่ำครับท่านผู้ชมไม่กัดเลยอะครับ ไม่ได้การเลยครับวันนี้ วันนี้ต้องใช้ไม้ตายครับ นี่ครับตามไม้ตายครับ เบ็ดชุดครับเบ็ดชุด นี่เลยครับ ไม้นี้มันต้องโดน ติดแต่ปลาได้ไม่รู้ครับ ไม่พลาดเลยไม่พลาดเลย ต้องใส่ต้องยายครับ นู่นครับฟุ้งลูกปลาครับ ก็ลุยหมดครับ หมักนัดฟุ้งลูกปลา แต่ว่าปลา นี่นี่ไม่เข้าเลยครับ บูปลา ตาลัง ปลาเสียด ปลามองครับไม่เข้าเลย ถ้ามีก็โดนเลยนะครับนี่ แต่ไม่โดนคือไม่มีครับ ทำใจครับไม่นี่ เด้ย ไม่ไหวครับไม่ไหว เสียเวลาแบบนี้ไม่ได้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราย้ายไม้กันเลยครับ ไปลุ้นกันครับว่าเดี๋ยวจะไปไม้ไหนกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาโยกันที่ปากเกาะจังหวัดกระบี่ครับ นี่ครับไม้เดิมเลยครับ ไม้ที่คุณเคย เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป จิกแถวนี้ครับ ลองลอยลำในแถวนี้ว่าจะมีตัวไม้ ซึ่งวันนี้มาน้ำตายด้วยครับ น้ำซิบคำครับ เราไป ตามรับชมกันได้เลยครับว่าจะมีตัวไม้ครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ออกมานานด้วยครับ ไม้แถวนี้ครับ ตามไปดูกันเลย let's go ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เป็นร็อก G-Max Pegasus ทูครับ ก็คัน ตัวมาหน้าครับ นี่เลยครับ ก็เนื้อสามสิบห้ากรัม นี่ครับ สีเขียวเลยอันนี้ ครับเดี๋ยวเราไป แล่กันครับ มาลงไม้แลกกันเลยครับ นี่เขาอย่าตั้งกล้องครับ นี่ ไม้แรกครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะมีตัวไหม โอเค ครับขาไม้เป็นที่เรียบร้อยครับ มาแรกนะครับเรามาชมกัน จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปไม้แรกครับ เราไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ มาคนเดียวด้วยครับวันนี้น้องสกิด ที่บ้านไม่ว่างครับวันนี้ เลยออกมาคนเดียวเลย ตอนนี้ก็เริ่มเป็นลมน้อยๆนะครับ เป็นลมมาแต่ก็ยาวครับ ทางทิศตะวันตก เมื่อเช้านี้เป็นลมออกครับ นี่เป็นลมตะวันตกลาว หรือว่าลมพัดนั่นเองนะครับ บ้านผมก็เรียก กล้องไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่ค่อยชัดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าผมถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ถ่ายด้วยโกโปร อาจจะ ติดขัดเล็กน้อยนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้วครับ ดูตัวอะไรครับ จัดมาแล้วครับจัดมาแล้ว เอาแล้วครับ น่าจะเป็นกระมงครับ ไม่รู้ว่า ช่วงว่างหรือว่าแกมบางนะครับ อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ยอมครับไม่ยอม โอ้ยไอโชมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โชมครับ อืมโชมมาครับใส่สวยอุ้ย อืม โอ้ย ใส่สวยครับ นี่ครับ โชมมาครับผม นี่ กับเนื้อซามากำกับสีเขียวครับ โชมครับ ไม้นี้มีตัวจริงๆเลยครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักน้อยนะครับไม้นี้ นี่ครับเนื้อเด็ดครับ สีเขียวครับรอบนี้ใช่ นี่ครับโชมมา ไส้นี้ประมาณกิโลว่าว่าครับ นี่เลย สุดยอดครับตามดูตัวต่อไปครับ อ่ามาแล้วมาแล้วตัวแรกครับตัวแรกก้องวันครับ ตัวที่สองว่าจะได้ไหมนะครับ ปลาสร้างมันจริงๆเลย คุณอยู่น้ำตื้นกับปลานี่ เอาลาวครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองขากองครับอือหือ เฮินครับเฮินอันนี้น่าจะเป็นแก้มบางครับ ครับผม สันนิษฐานนะครับ มีเฮินขึ้นมาแบบนี้ น่าจะเป็นแก้มบางครับ ส่วนซ้ายขึ้นมาเลย โอ้ย แก้มบางครับ ไส้เล็กมาครับ ครับผมแก้มบางครับ อ่า ขากองเลยครับตอนนี้ สุดยอดครับ อ่า ในวันน้ำตายครับวันนี้น้ำสิบคำครับผมอ่ะ อ่า นี่เลยครับ มองแก้มบางครับ สุดยอดครับ ไซนี้ประมาณสองขีดสามขีดครับ มองแก้มบาง แล้วขากล้องเลย แสดงว่าเชือปลาครับเมื่อกี้เตะดัง เตะเศร้าโรงครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นเชือปลาครับ นี่ยังมีเชือเลย น้อยครับนิดน้อย นี่ครับเดี๋ยวพูดไม่เล่ครับเชือปลาน้อย นี่ เห็นชัดไหมครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ เชือปลาขาวนิดน้อยครับเมื่อกี้ อ่ากากองเลย ที่สองมาแล้วนะครับตัวที่สามจะมาแล้วไหมครับ เรามาชมกันครับ ดูครับท่านผู้ชม นูครับ แทนมันครับ เต็มเลย แม่งครับพุ่นครับ โอ้โห เลยครับเลยครับ ตรงนู้น เลยครับ ยาวเลยครับ ลอยลำตักบายๆเลยครับนี่ โอ้ยเห็นเลยมันมันมือครับผม นี่ครับ เห็นแล้วมันมันมือครับ วันนี้ไม่ได้มาตักกับคุณด้วยครับผม นี่ครับ เต็มเลยครับผม นู่ ตัวตัวครับ แต่ละไซส์ หอยลำตักครับนี่ เลยครับ โอ้โห ยาวเลยครับ มาครับเรามาเปลี่ยนเกมเป็นตกหน้าดินก่อนนะครับระหว่างรอน้ำขึ้น อ่าเมื่อกี้ตกมึกได้มาตัวหนึ่งนะครับพอได้ทำเนื้อนี่ครับมึก ได้ตัวไม่ใหญ่ครับ แหล่ทำการแหล่ครับ บีก็ไม่ค่อยคุ้มครับ ยำนัด ควานจินเล็กๆครับ โอเค อือหืออู้โยครับ อะไรวะ พาปะนั้นเลย โอ้ใส่ของอ่ะ นี่ กลางก้อยครับ ว่าข้างป่านั่นเองครับโอ้ยใส่สวยครับใส่สวย เนี่ยซดกับตะมาเลย อืมอืม นี่ครับอืม นึ่งกับมือครับ งามงาม เกียบ ต้องการใส่รังก่อน มันต้องมี ฟุ้งครับมันต้องมีฟุ้งวันนี้ มีตอดครับมีตอด มีตอด อยู่ไหมวะ ไม่อยู่ครับเอาไหม ไป นี่ตอดครับ ตอด อยู่ครับอยู่ลาว ทางค่อยละไม้ครับ ไอ้บอกแล้วมันต้องมีฟุ้งครับตรงนี้ มาอีกหนึ่งตัวครับ กองไว้ก่อน ต้องมีฟุ้งครับมันต้องมีฟุ้งมานี่ ตอดลาวครับตอดลาวโยโย่ครับอุ้ย อุ้ย อือหือ อือหือ กล่องซองไม้ โอ้ยมาอีกแล้วครับ ข้างหอยครับข้างหอย มาอีกแล้วหนึ่งตัว อันนี้ปลาลูกตาดครับ บ้านผมก็เรียกปลาลูกตาดครับนี่ โอเคพอได้ปลากับข้าวครับ ไม่มีอะไรทำครับระวังรอน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเดี๋ยวเราก็จะไป จิกแถว ปะการังเทียมครับ ถ้าว่าลมดีๆนะครับ ถ้าว่าลมแข็งก็ไม่ได้ไปครับกุ้ยโตด ตอละไม้ตอละไม้ โตดครับโตด อืมไม่อยู่ครับ ลูกปลาตอดรั่วมาครับ เงี้ยหมดแล้วซะ ตอดรั่วเกิน โอ้ย ลูกตัดกับตัวนี้ตัวเล็กเกิน ทำการปล่อยครับ เอาตาบุญมาเกี่ยวตารางครับเพราะว่าปลานี่มันกินหน้าดินครับ ปลา กลางค่อยครับ กินหน้าดินครับ เราก็ต้องเกี่ยวตารางเลย โอเค สวยงามครับ ต่อครับต่อต่อ ลงไปต่อครับ เช็คเลยเงี้ยให้ดีก่อนครับเพื่อเงี้ยมันกินรุด เกี่ยวให้ดี โอเค ไป ต่อครับต่อ ไปไหนหมดเลยกลางไฟอ่ะ กลางไฟมันคอยตอดดิ โอ้ครับนี่อะไรมาเลยอ่ะ โอ้ไม่ใช่ครับ ปลา คิมินครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมคิมิน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับไม่ได้เดี๋ยวปลาแห้งหมด อ่ะ สองตัวนี้โยเกียเลย อืมกลางก้อยครับ พอได้แกงส้มครับกลางก้อยนี่ ค้างปานครับนี่ก็อย่าค้างปานมังค้างไฟมัง อืมอืมอืม โอเค เหยื่อมึกนี้เราพยายามย้ายมันแห้งนะครับ ก็คือแช่น้ำไปแช่น้ำเค็มนะครับ นี่เลย อ่า ทางนี้ก็จะได้มึกสดตลอด เนื้อมีจำกัดด้วยนะครับ เพราะว่าตกเมื่อกี้ไม่กินเลยมึก โชคดีว่าได้มาตัวนึงนะครับพอได้ทำเนื้อ มึกช่วงนี้ก็หายากครับ เพราะว่าน้ำมันคุ้นมากครับ น้ำมันก็น้ำเสีย มึกก็เลยไม่ค่อยเท่าไรนะครับ ต้องรออีกทีน้ำใสๆหน่อยแล้วครับ เราได้ตกละ นี่ครับท่านผู้ชม กินเนื้อสดครับไม่รู้ตัวอะไร โอ้เมื่อกี้ครับนิ้ว ไปกดไอ้ปุ่มเมนูครับ ปุ่มกดหยุดท้ายครับเมื่อกี้ นี่ครับอุ้ย กระมงครับมงแก้มดำครับ เอ้ยแก้มบางครับ นี่ครับไซโลครับอุ้ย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  อุ้ย ก็ไปครับแต่ว่าไม่ได้ท้ายตอนฉากเมื่อกี้ นึกว่าท้ายชัดเลยว่าโอ้ยเสียดายนัด เฮ้ยท้ายแรงอยู่ตั้งนานครับเมื่อกี้ เอามาเลยอืมไม่ได้กดท้าย แต่ได้ยินตอนจัก นิดนึงนะครับ โอ้ย ผมมองแก้มบางครับ แหละแต่มันมากินอ่ะ กินเบ็ดชุดครับ เบ็ดชุดเกี่ยวเนื้อครับ อุ้ย นี่ติดมาตัวนึงครับลูกปลา ดีไม่คาดครับ กินเยื่อมึกครับ เยื่อมึกควาน นี่ครับเยื่อมึกปนี้เลยแต่มันกินครับ ตัวนี้ประมาณโลว่า นี่ครับ เต็มปากครับ นี่ เต็มปากเต็มคำครับ โอ้ยเมื่อกี้มัวนัดครับ ไม่ใช่เลยครับอ่าเสี้ยวคาดด้วยครับเพราะว่าไส้เหล็ก แล้วก็แค่อ่าเอากล้องขึ้นมาครับก็ไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ชัก ไม้เลย ตอนไอ้นู่นครับตอนมันกินกับตอนมันป้า มันมือนะกับตัวไส้นี่ นี่ครับ กระมงแก้มบางครับไส้กิโลกว่า สวยงามครับกินได้ไม่กินครับ กินไปจุดจิกเหล็กว่าเช้าไม่กินครับ เก็บตามดูตัวต่อไปครับ เออเสียดายนัดครับเมื่อกี้ ปลาช็อตเด็ดไปเลย ยิงได้ช็อตนั้นคือว่าสวยงามมากครับ ป้าโอ้ยไม่ต้องว่า เดี๋ยวเรามาไล่กันครับว่าจะได้อีกสักตัวเลยไหม ครับเยื่อมึกครับ เยื่อมึกควันจริงครับ นี่ครับเอ้ย เหยื่อหมึกขวานชิ้นครับ ทำการครับ ชักกระมงแก้มบาง ไม่เชื่อผมไม่เคยได้ที่อะ มองแก้มบางเลยเบ็ดจุดเกี่ยวเนื้อนี่ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับตกมามาตกปลามาเสียปีครับไม่เคยได้ที่อ่ะขนาด อุ้ยมาแล้วครับ อันนี้ตกปลาครับ เฮ้ยเอา งงเลยครับผมไม่รู้มาแต่ไหนมองมัน เยี่ยมนะ คือว่าไม่ได้ไปกำลังเตรียมก็ไม่ปือเลยครับ ตอนนี้ คือว่ารับบานได้เลยครับ เดี๋ยวลองเลยครับเพื่อว่ามันเงียบหายสักพัก นี่มาแล้วมาแล้ว น่าจะเกาครับ โอ้ใช่ครับ มาเป็นพวงเลย อืมอืมโหครับตัวนี้อุ้ย ใช้ได้ครับ ว้ามาเลยแล้วครับ นี่มาอีกแล้ว ข้างปานครับข้างปาน นี่ก็ว่าข้างปานครับ มันผมอยากข้างไฟครับ ว่ามันมีไฟอยู่ ดำๆก็คือไฟมันกับ <laughs> นี่ครับไฟมันมันผมอยากข้างไฟว่า โอเคครับท่านผู้ชมทางบ้าน ยังถือว่ายังออกได้เลยครับ นี่ครับ เป็นนิดน้อยแต่ว่าได้อยู่ครับยังพอลอยลำได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไป ปะการังเทียม นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกำลังเตรียมเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั้นเลยนะครับไปกันเลย นะ ตอนนี้ได้ทำการถึง ว่าอันไม้ปิดเรียบร้อยเลยนะครับไม้กำลังเตรียม โอเค มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ว่ามีตัวไม้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพอๆมัน โอเคครับ เรากองเลยครับจังหวะนี้ มาครับเรามาลุ้นกันไม้เล็กครับ ว่าจะได้ตัวไม้ อ่า ว่าจะได้ตัวหรือว่าโครงโกนนะครับถือว่าได้ออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ไม้สักนิดนึงเลย ผลกองมาใช่เลยนะครับ ผลกองมานิดนึงใช่ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะก็จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นลมเลยด้วยครับ เพราะว่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ฝนกับเริ่มมาแล้วลาวเต้ย ก็เลยต้องก็กลับก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นลมไหม โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับว่าได้อะไรกันไปบ้างนะครับ วันนี้ ตอนนี้เวลาก็ ตีนู่นครับ ตีสี่ได้เลยครับ ตอนนี้ สี่โมงเย็นครับ นี่ครับ มาเลยพูดนานกันครับว่าวันนี้ได้เลยมั้งนี่ ผลงานก็ มีฐานนี้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กินไปกว่าเพื่อนครับ กินเบ็ดจุดครับตัวนี้ ไซส์กิโลเลยครับ นี่ครับ โชฟี่ก็วันนี้ครับ โชมครับ ไซส์ประมาณ กิโลว่าว่ากันครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกลางก้อยครับ นี่ สวยๆเลย หรือว่าคางปลานั่นเองครับ นี่ครับ ได้มา พุ่งพอดีครับ อืมรสแกงส้มครับ นี่เลย แล้วก็ เดี๋ยวว่าจิกได้ตัวนึงกันครับ แกมบางครับ นี่เลย อันนี้ไม่รู้ว่ามันชนิดเดียวกันไหมนะครับสองตัวนี้ ผมก็สงสัยมาเหมือนกันครับ นี่ครับ พออะไรแบบนี้อันนี้คือหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวในแกมบางหรือตัวในแกมดำนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ในชัดทีนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ด้วย นี่ ไม่รู้ว่าตัวในแกมบางตัวในแกมดำนะครับผมก็เรียกเรียกมัวๆไปนี่ แล้วก็นี่อันคือแน่นอนว่าโจ้มามครับ หรือว่าบ้านผมก็อยากปลากอโร่ครับมองกอโร่ครับ อยู่ในตระกูลมองกันครับนี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าว่ากดกระดิ่งนั่นคือถ้าว่าผมลงคลิปปุ๊บก็คือแจ้งเตือนทันทีแน่นอนนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายรับบาน